สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ลูกป้า สภาพจิตใจย่ำแย่ มีผลกระทบทางด้านจิตใจ ตกใจตอนตำรวจบุกเข้าไป แล้วลูกคนเล็กมาเปิดประตูให้แล้วพูดว่า จะทำอะไรกับพ่อผมอีก ลูกป้าต้องเผชิญกับเหตุการณ์อันโหดร้าย อันดับแรก พวกมึงรู้ว่าหมายจับจะออกเฉพาะผัวเท่านั้น มึงยังไม่โดน แล้วมึงทำไมไม่อยู่กับลูกมึง ทำไมถึงกล้าปล่อยลูก นอนกันอยู่สองคน ตามผัวไปทำไม แล้วตาชาญรีบมาตอนเช้า ไหนบอกว่าลูกสองคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อกับแม่ ถ้าอิมนซีพูดว่าจะทำอะไรกับพ่ออีก แสดงว่าลูกทั้งสองรู้มาตลอดว่าพวกมึงโดนคดีอะไร มึงบอกว่าสภาพจิตใจของลูกสองตัวย่ำแย่ ตื่นตระหนก อีเวง ลูกมึงอะไม่สนอะไรเลย ไอ้คนโตยังนอนหลับ ไอ้คนเล็กก็ยังนั่งมองเฉยๆ บนโซฟาสีน้ำตาลที่ไอ้เหน่งกับเมเดซื้อให้ จากนั้นตาชาญมาพวกมันลุกเข้าไปข้างใน ที่อันแสนจะรกเต็มไปด้วยกองเสื้อผ้า ไอ้คนโตแม่งไม่สนอะไร นั่งเล่นเกมในโทรศัพท์ หน้าตาเฉย ทั้งที่ตาชาญบอกให้หยุดก็ไม่หยุด ส่วนอิมอนซีแต่งตัวไปโรงเรียน ไอ้คนโตตำรวจเข้ามาก็ยังนั่งเล่นเกมบนเตียงหน้าตาเฉย ตาชาญบอกให้หยุดไม่รู้กี่รอบ ลูกมึงตกใจกระทบสภาพจิตใจ โถโถ นั่งแหลเอาลูกมาเรียกคะแนนนะมึงอะ นับวัน สร้างเรื่องมาแหลให้ FC ฝ่าย หลงเชื่อ ยิ่งไปออกรายการ มึงก็แถได้แบบหน้าด้านๆ ทั้งผัวทั้งเมีย แบบไม่อายปาก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อารมณ์ขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกมึงตกใจหรือ ไม่เห็นมันสะทกสะท้าน กับอะไร นอกจาก แย่งเกมกันเล่น แพ้แล้วกระทบจิตใจ จนวิแตก ฮ่าฮ่าฮ่า กูไม่ยอมกูไม่ยอม ยอมไม่ได้ เสียงนั้นดังขึ้นมาทันที เกมเท่านั้นที่มันกรีดลั่นบ้าน ส่วนเรื่องพ้องแม่ง มันไม่สนใจ เมื่อไหร่ มีกินมีใช้ไม่อด มีขี้ข้ารับใช้ พ่อแม่หรือ ตามแต่กรรมที่ทำ ตอนที่น้องชมพู่หาย มันเอามาซุกที่บ้านด้วยแน่ๆลูกสองคนมันต้องรู้เห็น เราคิดเล่นๆตั้งแต่แรกนะ แล้วขู่คนโตด้วย มันถึงต้องเอาใจคนโต และประกบลูกกลัวลูกจะหลุด คุณพรือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าพรือก็มี คิดในใจนะคะว่า ลูกทั้งสองคนต้องเห็น ต้องได้ยินได้รู้อะไรแน่ๆจริงค่ะ เพราะบ้านมันนั่นแหละ เป็นที่ปลอดภัยที่สุดในช่วงนั้น ไม่มีฝาบ้าน เลยไม่มี ที่จุดสนใจ คงคิดแบบนั้น จริงที่สุด ทีวีมีออกข่าวทุกวัน ทุกช่องทุกเช้า ไปถ่ายถึงในบ้าน ทั้งโลก ไม่เชื่อหรอกครับชาวบ้านธรรมดา มีคดีความบนชั้นศาล ว่าไม่เครียด ปากจะพูดยังไงก็ได้แต่ในใจนั้น มีความทุกข์ และมีความเครียดอย่างสาหัส ไฟกรรมมันรุ่มร้อน มันร้อนรุ่ม แผดเผาไม่เลือกใครทั้งนั้น ถ้าผู้นั้นสร้างบาปไว้ มือถือมีกันทุกคน ทำไมไม่รู้ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจมารอบบ้าน เวรกรรม ตามทันถึงลูก คุณปรือใบหนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า วันที่ 9 ได้ข่าวว่าจำเลยสองผัวเมียคนดัง ไปออกรายการ ทัวร์มาลง จะได้ไปนั่งแถ แก้ตัว สร้างภาพให้ตัวเอง แล้วโยนขี้ให้คนอื่นอีกเช่นเคย ส่วนตัวคิดว่าดีนะ เหมือนมันไปประจานตัวเอง ให้คนทั่วประเทศ ได้รู้ แล้วอีกอย่าง วันตัดสิน มันจะโดนรายการที่ไปออกยำกระหน่ำแน่ๆ แล้วคนที่น่าอับอายมากที่สุดคือ ลูกเทวดาของมันทั้งสอง คราวนี้ล่ะ โดนล่อทั่วโรงเรียนแน่ๆ ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า มันเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำอะไรกินอะไรไม่เคยคิดถึงลูก สิ่งที่มันทำกับลูก ลูกมันจะอายเพื่อนไหม คนแบบนี้แย่ สงสารเด็กจัง มีพ่อแม่เป็นคนดัง กรรมตามทันจริงๆ เริ่มเผยแผ่ความเน่าเฟอะออกสู่โลกภายนอก ทีละนิดทีละหน่อย แล้วนี่แหละ ความอยากโด่งอยากดัง อยากมีชื่อเสียง จนลืมความชั่วที่ตัวกระทำ มีรายการแหกโค้งบ้างไหม หากมีพวยเถิก ลองไปออกดูนะ เพื่อจะดังแบบแหกแหกหน้าแหก ฮ่าฮ่าฮ่านี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ